ก็ขอสวัสดีครับ พบกับผมอาร์มจากช่อง UlserSiara วันนี้ทาง Roblox มีอีเวนต์เข้ามาใหม่ก็คือชื่อว่า Roblox The Classic เป็นภาคต่อจาก The Hunt First Edition ทาง Roblox เองเนี่ย นอกจากแจกไอเทมแล้ว ก็ยังมีตัวไอเทมที่มาจาก เหล่าแอดมินทั้งหลายฮะ ชวนนึกถึงสมัยก่อนเลยเมื่อประมาณปี 2018 ผมมีภาพให้ดูอยู่ครับ นี่คือไข่จาก 15 Egg นะฮะ ก็จะประมาณนี้เลย แบบว่าคิดถึงคิดถึงนะ มาในรอบนี้แจกกันถึง 3 ไอเทมเลย ก็จะมี Star Creator Pie The Classic Developer Slide และ Star Birthday Cake Hat ก็จะมี 3 ไอเทมที่เขาแจกมา ซึ่งมาดูกันว่าแต่ละไอเทมใช้เวลานานขนาดไหนในการจะได้มันมา เอาเป็นว่าเริ่มกันเลย โอ้โห 171 ชาติไหนจะได้เข้าวะเนี่ย เมื่อกี้นะฮะ รอจนถึง 296 และนี่นะครับ Your position in line เป็นพัน ชาติไหนจะได้เก็บไอ้ หมวกแอดมินเนี่ย อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะฮะ ผมรอมาเป็นพันจริงๆนะฮะ พันจริงๆ นี่นะฮะ ลองดูในภาพเลยครับ 1,024 โอ้โห เป็นชั่วโมงนะฮะ ดูจากสภาพแล้ว
A few moments later.
มีข่าวร้ายเกิดขึ้นครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็ได้เกิดขึ้นครับ Follows user has left the experience ใช่ครับ แอดมินเขาออกจากเกมมาแล้วฮะ แล้วผมรอ 3 ชั่วโมงมาทำเพื่ออะไรฮะไอ ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมจะมาแล้วกับคนนี้แทนแล้วกัน Inception Thai คนนี้นะครับ ถ้าคุณเข้ากับคนนี้ฮะ คุณจะได้ครบทั้ง 3 ไอเทมเลย ซึ่ง 3 ไอเทมนี้คุณจะได้ครบเลยภายในคนเดียว ถือว่าเป็น 3 in 1 ที่ชั้นดีมากนะฮะ ถ้าถามว่ารอนานไหม ประมาณ เกือบพันอะ รอกันต่อไปอะนะ หลังจากที่รอคอยมาเป็นชั่วโมงนะฮะ ตอนนี้ Your position in line เหลือ 10 กว่าเท่านั้นเอง โอ้ สุดยอดฮะ ตอนนี้นะฮะ เหลือไม่ถึง 10 แล้วนะฮะ 8 แล้วฮะ ผมจะเข้าไปในเกมแล้ว ใจครับ หลังจากที่รอคอยมานาน เข้าเซิร์ฟเร็ว ประมาณชั่วโมงกว่าเท่านั้นเอง ในเมื่อเราเข้าได้แล้วสิ่งที่เราทำคือต้องรีบเก็บของแล้วรีบไป ไม่งั้นจะโดนเตะฮะ เฮ้อ อะไรเนี่ย Request Experience ทำไมไม่ให้ผมเข้า ไม่เอานะ ไม่เอานะ อุตส่าห์เคลียร์มาไม่เอานะ อุตส่าห์ใกล้ถึงหนึ่งแล้ว อยู่ดีกลับไปเตะข้างบนเฉยเลยอะไรครับเนี่ย และแล้วเหตุการณ์ก็กลับมาเหมือนเดิมครับ Your position in line พาผมกลับมา1,100อีกแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่า รออย่างนานเลย ผมว่านะ น่าจะมีไม่ต่ำกว่า2ชั่วโมงนะ การมาเก็บอะไรอย่างนี้เป็นอะไรที่เสียเวลาชีวิตชิบหายเลย ผมบอกกันตามตรง
A few moments later.
เฮ้ย เฮ้ย เอาจริง เฮ้ย เฮ้ย เข้ามาได้เลย โอเค รีบเลย รีบเลยตอนนี้ โอเค โอเค star ผมเก็บไปแล้ว ต่อไป นี่ฮะ ได้เคปเอาตัวคอสออทีม3แอดมิน เดี๋ยว ยังได้ไม่ครบเลย You are click on the you got all three admin good luck event ได้ครบแล้วเหรอ บ้า ครบแล้วเหรอวะ เดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่งนะ นี่ไง มาครบแล้ว 3 อันเลยจ้า ครบ 3 โดนเตะจริงๆด้วยว่ะ นี่นะฮะ Star Creator Pie The Classic Developer Slide และ Star Birthday Cake Hat ได้ครบทั้ง 3 อันแล้วครับ โอ้โห บ้าบอได้ไงกัน เวลา2ชั่วโมงที่เสียไปไม่สูญเปล่านะฮะ ผมบอกกันตามตรงปลื้มปริ่มสุดๆเลย สำหรับวันนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ